ครับวันนี้รีวิวกับน้องชายสุดหล่อครับมาจากไหน
บางบานครับ
บางบานอยุธยามันตั้งกี่โมงเช้า
หกโมงเช้าครับ
โอ้โหมาไวเกินวันนี้ครับน้องอัธยาศัยดีมากครับคุยสนุกมาครับ
ครับ
ใครมาไกลบอกนะเอาไปก่อนเลย
เอาไปก่อนเลย
รอได้วันนี้จัดชุดใหญ่เลยทำอะไรบ้าง
ครับ ก็อุด E R
อียา
จัดตรง
ย้ายแหนบแล้วก็มีวัดบูธ
ท่อ ครับท่อ
แล้วก็ท่อตาแท้ถูกติ้งวันนี้โอ้โหรอชุดใหญ่เลยวันนี้ทรงถูกใจไหม
ครับผม ถูกใจครับโดนใจวัยรุ่นเลย
หมอบไปเลยถูกใจวัยรุ่น
ครับต้องพี่แบงค์ยางซ่าเท่านั้น
<laughs> ถูกใจวันนี้คุยดีนะรอทั้งวันแบบ
ครับ
มาไกลๆเขาก่อนเลยผมไม่รีบผมรอได้วันนี้ถูกใจเลยก็ขอบคุณมากน้องชายขอบคุณครับเดี๋ยวรีวิวให้ดู
ครับผม ครับ ได้
นี่ครับรถน้องชายก็เป็นรถนอกกระแสครับไททันนะครับ ย้ายแหนบไปหน้าสองครับหลังห้านิ้วครับกองกองครับนี่ วัยรุ่นชอบครับ กรองกรองนะครับนี่นะครับย้ายแหนบสวยๆนะครับนี่ ย้ายแหนบนะครับเติมโช้คไปด้วยนะครับครบเลยคันนี้นะครับ เปลี่ยนเต้าลงเต้ารับครบทุกอย่างนะครับมีท่อแต๊ดหงซิ่งด้วยนะครับนี่ ครบทุกอย่างจริงๆนะครับเติมด้วยวัดบูธนะครับ จัดไปทั้งลำเลยคันนี้นะครับ นี่นะครับวัดบงวัดบูธมีให้ครบนะครับนี่นะครับอยากจบแวะมาแบงค์ยางซ่าครับ